บุญมาทีวี เสนอ ซิทคอมบานดอน ผู้ท่อนออนซีรี
โอ้ยเบิ่งดู กินข้าวแล้วๆก็ซะซ้ายยายยางไว้บ่ฮู้จักเก็บจักเมียนพูน ปุกปลาแดกกะทิมไว้ทั่วทีบทั่วแดน อันนี้ก็บ่เก็บโอ้ยจะแม่นเฮ็ดไว้คือเจ้าของคักเนาะ อันนี้ก็บ่เซ็ดพูน พริกก็อื้อยืออยู่ พูนเปลือกไข่ก็ซะอะยะ เฮ้ย แม่นโพดแม่นโพ เบิ่งกระถาดก็บ่เก็บบ่เมียน พูน จักเพิ่นอยู่จังได๋เฮ็ดอื้อยืออะยะ
เฮ็ดหยังครูอุ้ม
เมียนของนี่ล่ะเบิ่งดูพูน จักแม่นหยังเป็นหยังแหน่สะซ่ายายยางอยู่
อยู่ผู้เดียวบ่
จ้าอยู่คนเดียว
บ่ได้ไปสอนหนังสือบ่
บ่จ้าบ่ได้ไป นี่มันค่ำล่ะตะเว็นจนสิตกดินล่ะและช่วงนี้น่ะปิดเทอมอยู่ข้อยสิไปสอนไผเด็กน้อยก็หยุด
สิเว้าพื้นเป็นฟังเว้าแล้วเหยียบไว้ไหนฟังแล้วเหยียบไว้เด้อ
เว้าพื้นผู้ใด
เว้าพื้นยายจงหันเฮาไปขายส้มผักให้หันต่อเฮาต่อแท้ต่อวะ
ยายจงติ
สิต่อของเฮาหันสามถุงสามสิบบาท
อืม
คันนั้นต่อเฮาสามถุงห้าสิบเฮาก็สิขายให้อยู่
โอ้
อันนี้ก็ต่อโพดต่อโพ ต่อเกินโพดคนก็ได้ ญาติแต่เฮาได้ดีครูอุ้มเบิ่งเอารถคนสมัยนี้หัน
อุ๊ย มาสร้างว่า ป๊าด คือมาใส่สินไหมงามแท้เสื้อกะสีขาวสิไปทำวัดเย็นบ่
บ่แล้ว
เอา
ใส่หนี่ยายจงแหละแล้วสิมายืม ฟ้าวหนีออกจากเฮือนก่อน คนอีหยังก็ไปยืมคักยืมแน่ยืมซุอันซุแนวได้เดี๋ยวนี้ฮะ
ป๊าดปานนั่นติ
เออ ยังบ่พอได้อุ้ม มอเตอร์ไซค์ก็ยังได้ขี่หนีได้เดี๋ยวนี้หันญาติเรามายืมหัน ไวไฟก็กันขับมาแรงมาเอามาแล้ว มาแต่มัน คอและรหัสไฟไฟหันเปลี่ยนซุมือคอซุมือ
ปานนั่นติ
เออ จะไม่โพสไม่พอได้เดี๋ยวนี้หันลูกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหันเดือนละสองสามหมื่นส่งมาให้หันบ่มีปัญญาติดวะนี่แม่ โอ้ยเหลือเงึดคนหลาย
ก็เป็นจังสี่เนาะคน เพิ่งรู้เด้นี่
เออหูละเหยียบไว้เด้อบาทนี่
จ้า
เว้าแล้วก็สิไปเด้อบาทนี่
ไปไสบัดนี้
ไปสูนบุญมาก่อน
อ๋อจ้ะ
ยายจงสั่งหยังมาน้อ คือเป็นภาษาต่างประเทศ เป็นหยังคือได้เอามาลงศูนย์เราวะ
จำปี
จ้า
อันเมสเซนเจอร์มันมาส่งของแม่หรอบ่
นี่เด้
โอ้ยฮอดแล้วตัวนี่
แม่สั่งอิหยังมานี่
โอ้ยของใช้ผู้เฒ่านี่ล่ะ
บ่ เดี๋ยว คือบ่เอาลงเรือนเจ้าของ
โอ้ยลงเฮือนเจ้าของนั่นเด็กน้อยเขาเว้าให้สั่งมันจมให้
เอาคือสิได้จม
จมมันตัวตะกี้แม่เว้าให้เขา
ยาย
มื้อละสองรอบก็มี
เอ้ยจั่งซั้นแหล้วเนาะ
เออบัดนี้มื้อหน้าแม่สิสั่งมาลงนี่ล่ะรับไว้ให้แหน่เด้อ
รับน่ะมันรับได้อยู่ แต่ว่าห้ามมีเก็บปลายทางเด้อ
เอออันนั้นเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
จ้า อันนี้
โอ้ยตรงปกบ่เนาะสิได้ปึเออเอานี่มะเขือนี่เอาไว้กินแหน่
ป๊าด บักเขือคือหน่วยงามหน่วยใหญ่ดีแท้แม่
เอาบ่งามจั่งใดกายมาอั่นหม้องสวนพ่อใหญ่ดิดเลากำลังเก็บอยู่เลาล่ะว่าเอาไปกินแหน่ยายจุกว่าซั่น
หวาย บักเขือสวนหนู
เออ
โอ้ยเนาะ โอ้ย เอาแม่เอาเมือกินโลด
เอา
คันอยากสิไปเก็บเอาอยู่สวนดอก
อุ้ยดกดกเป็นตาสะออนมะเขือหั่นน่ะอย่าลืมเด้อคันมาส่งมื้อหน้าน่ะรับไว้ให้แหน่
จ้า
ตรงปกบ่เนาะ
อืมสิถูกใจ
เออจำปีมื้อแลงไปกินข้าวแลงนำแม่เด้อ
จ้า
ได้แล้วได้แล้ว
ปานเด็กน้อยได้ของเล่นเอาโลดบาดนี้
จำปีผู้ใดหันหลังไวๆเมื่อกี้นี่หั่น
อ๋อ ยายจง
เฮ้ยวุดวิด
อิหยังคือสิวุดวงวุดวิด
เฮ้ยบ่มีหยังกูญาติเรายืมสิ้นมึงอยู่กับไผนี่ฮะ
ห่วยก็สิบ่อยู่คนเดียวนี่บ่อา
เนาะกูย่างกายมาจากกันบ้านครูอุ้มหันบ่เฮ็ดหยังแน่นะก็ได้
เอ้า
นอนเว้นเวียกก็บ่เฮ็ดได้หั่นเฮือนพะนันฮกว่าซั่นถ้วยก็บ่ล้าง
ปะโถ่
จักเป็นครูในใดดอกเดี๋ยวนี้หั่นขี้คร้านบ่ไปสอนได้เดี๋ยวนี้หั่น
บ่แม่นเขาปิดเทอมบ่น้อ
บ่ดอกเกวียนปกติเป็นครูนี่เขาต้องไปดูแลอันนี้หยังก็นะไปปัดไปกวาดเนาะเป็นครูแหม
อันเข้าเวรน่ะบ่
เออนั่นแหละกูก็ว่าบ่ถึกเนาะ
โอ้ เออ
ขี้คร้านเนาะ
เอ้า เจ้าสิไปเว้าให้เขาเฮ็ดหยัง
บ่เพื่อนซื่อๆนี่แหละ คืนหัวคืนตา คนอย่างขี้ค้านกระดอกกระเดี่ย
โอ้ยก็จะแม่นมักเว้าให้คนเนาะ เจ้ากินยาบ่เขย่าขวดติอาเตี้ย
บ่ล่ะก็บ่ได้มักเว้าพื้นคนป่านนั้น
เออก็บ่ปานใดแต่ว่าทรงเจ้าออก
ฮะ มันเบิ่งออกบ่นั้นพุ่นบ่
เออ มาหาข่อยเฮ็ดหยังก็ว่า
ว่าจิมาซื้อสบู่ชิงหลิงน่ะนะ
เอาจักสูตร
สอง
เอาจักก้อน
สองก้อนแล้วนะ
ไปไปเลือกเอาไปใส่รถไป
อืม โอ้ยชนะใส่ขึ้นหลานสาวนะสู
อืม
ไปก่อนนะจ๊ะ
เอา ได้แล้วไปเสย
ดังไฟติดไปล่ะผู้ดังไฟ เร็วๆแหน่เด้อมันสิดึก สิได้ปิ้งปลากิน
ไปทางใดล่ะเจ้าของเฮือน
เอ้า
เอ้าที่จง ค่อยเอาสิ้นมาคืน
แล้วล่ะบ่คือเอามาคืน
แล้วแล้ว ค่อยไปตลาดหัน มีแต่คนท้วงว่าเฮ้ยก็ได้ใส่สิ้นงามไผยายเตี้ยว่าซั่นอยากได้น้ำค่อยว่าซั่นดัน
โอ้ยบ่งามจั่งใดเนาะ ลูกข้อยซื้อฝากมาให้ตั้งสามผืนผืนละสองพันพู้น
ป๊าดบ้านพุ่นบ่
คันเจ้าอยากได้ก็สั่งโลดข้อยสิบอกเขาส่งมาให้
โอ้ยบ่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  เจ้ามีหลายผืนค่อยก็จะมายืมเจ้าคือเก่านั่นละ
เอ้า เจ้าอั่นไปซื้อสบู่มาซั้นบ่
แม่นค่อยไปซื้อน้ำอีกจำปีร้านค่อยนี่แหละ
โอ้
ขี้ที่ขี้ที่บ่ลดจักบาทเด้หั่นโพดโพ
เอ้า แม่นอยู่บ่ข้อยไปซื้อมันก็ยังลดให้เดะล่ะ
บ่บ่มันบ่ลดให้ค่อยเลยมีขี้ที่คักขี้ที่แน่อีนี่นะมันบ่ลดมันบ่เห็นเฮาเป็นอ้ายเป็นน้องได้เดี๋ยวนี้หั่นมันโพดโพแล้ว
โอ้ยเว้าไปเจ้าก็ได้ข้อยไปยามใดมันก็ลดให้ข้อยยามนั้นสิบบาทซาวบาทไปมันนั่นมันบ่เอานำจักเทื่อ
โอ้ยมันก็เฮ็ดดีแต่นำผู้อื่นแหละพี่น้องเจ้าของมันบ่เห็นหัวดอก
สร้างว่าแท้
โอ้ยมาค่อยละเครียดให้มันอยู่
โอ้ยเจ้าก็จะแม่นเว้าให้มันคักมันแน่เนาะยายเตี้ยเจ้าบ่ย้านมันเครียดติ
โอ้ยเขาบ่ได้เว้าคักเว้าแน่ดอก มันบ่เครียดดอกมันโพดมันโพ มันขี้ถี่อีหลี
เฮ้ย จะแม่นเนาะ
เออยายจงเจ้าเปลี่ยนรหัส Wi-Fi อีกแล้วบ่ให้ค่อยคอแน่
เปลี่ยนน่ะซุมื้อนั่นล่ะตั้งแต่พาเด็กน้อยปิดเทอมนี่ มื้อใดก็เต็มข้างรั้วข้อยอยู่มันชวนกันมาเล่นนั่น
โอ้โพดเนาะเด็กน้อยเนี่ยเนาะ อันรหัสตัวใดล่ะ
โอ้ยตัวใดเนาะบัดนี้เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อน เอาเข้าเอาโลดหกเจ็ดสี่เทื่อ
โอเค นั่นเข้าได้แล้ว
โอ้ยจะแม่นมักขอมักยืม เปลี่ยนไปได้ก็ยังนำมาขออยู่
เห็นว่ามี Wi-Fi เลยก็ให้ใช้นำแน่ สิ้นก็งาม Wi-Fi ก็แห้งดีเนาะ
หือ
นี่จ้าแก้วกินน้ำ อุ๊ยสินไหมพื้นนี่งามเนาะ
โอ้ยเอามาให้ยายจงแล้วยืมแล้วจะไปวัดมื้อเช้าครูอุ้ม
เอาเป็นบ้าบ่เจ้ายืมข่อยเขาก็เอามาคืนนี่ สินข่อย
อุ๊ยแม่จง ไวไฟเฮือนแม่จงแห้งดีเนาะ
อุ้ยแล้วหากกระติดมื้อเช้านี่ครูอุ้ม
เอา เมื่อเช้าจังไดข่อยติดมาสองปีล่ะ
เอา อุ้ยสบู่ชิงลิงตัวนี้ อืมเป็นตาหอมเนาะ
หอมแล้วเนาะไปซื้ออยู่ศูนย์อีจำปีมันบ่ลดให้จักบาทได้ครูอุ้ม
อีหลีบ่
เออ
เอาให้ฟรียังมาเว้าพื้นข่อยอีกเนาะ
โอ้ยค่อยเมื่อก่อนเด้อค่อยลืมค่อยไปสีเข้าไว้แล้วค่อยลืมไปเอาน้ำก็ลืมปิดไฟก็เปิดไว้โอ้ตายตายลืมลืมลืมไปก่อนเด้อ
เอาเอา เอาเอาบ่กินข้าวนำกันสักคนบ่
บ่บ่บ่ค่อยฟ้าค่อยฟ้า
แม่
โอ้
เว้าพื้นเผาขนหนูเลยแหม
เป็นตาหน่ายเนาะ
โอ้ยคนอีหยังจะแม่นมักเว้าพื้นคน
เออ
ไปหาหนูวังเว้นก็เว้าพื้นแม่จงได้หั่น
นั่น
นั่น
ขนาดไปหาข่อยอยู่ศูนย์ยังเว้าพื้นเจ้าว่าสั่น
เออก็จังว่านี่ล่ะ
บ่ว่าแต่ซุ่มตูดอก มาหาเฮาว่าหั่นก็เว้าพื้นซุมโตสองคนอยู่มับมับอยู่ จะแม่นมักเว้าพื้นคัก
จะแม่นมักเว้าพื้นคัก
ไปไปไปฟ้าวไปเอาปลามาปิ้งมันสิดึก
เดี๋ยวอุ้มไปเอาน้ำก่อน
เออ
สนับสนุนโดยบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้